แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกล คำหนึ่งคำอาจพาไปไกล ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการกบบนกะลาค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าปลานิลหนึ่งตัวสามารถทำอะไรได้บ้าง ปลานิลนะคะ สามารถไปทำได้หลายๆอย่าง อย่างเช่นนี้นะคะ ปลาเผาค่ะหมูตัวใหญ่จังเลย นี่ไส้อั่วนะคะ อร่อยมากค่ะ ปลานิลนะคะไม่ใช่สามารถทำให้ต้มนึ่งหรือว่าเอาไปทอดอย่างเดียวนะคะ สามารถเอาไปแปรรูปอาหารได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าที่ที่เราจะพาไปดูนะคะ คือร้านปลาเผา กลุ่มเสริมสร้างธุรกิจชุมชนบ้านป่าก่อนะคะ ซึ่งเขาคิดเมนูอาหารหลากหลายอย่างที่เพื่อนคิดไม่ถึงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เชิญค่ะ และแล้วเมื่อฟ้าสางแสงอาทิตย์ขึ้นหน่อย เหล่าบรรดากบบนกระดาของเราก็เริ่มออกเดินทางตามหาร้านปลาเผาที่อร่อยที่สุดในอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ที่ขึ้นชื่อว่ามีเคล็ดลับสุดยอดในการปรุงแต่งปลาเผา อร่อยที่สุดในอำเภอค่ะ ดูจะเหมือนว่าร้านปลาเผาจะอยู่ข้างหน้าแล้ว และแล้วก็ใช่จริงๆด้วย วันนี้เราอยู่ที่ร้านปลาเผานะคะ สร้างธุรกิจบ้านป่าก่อนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเลยค่ะ ที่ร้านนี้นะคะมีเมนูหลากหลายนอกจากปลาเผานะคะ เช่นไส้อั่วปลาค่ะ ปลาเผาที่ขึ้นชื่อมากนะคะ แล้วก็ห่อหมกปลาค่ะ และอีกอย่างนะคะที่ทางร้านขึ้นคิดขึ้นเองนะคะ คือปลาเส้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกรรมวิธีการผลิตอาหารเมนูต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปรู้จักประวัติของทางร้านก่อนค่ะ เชิญเลยค่ะ ร้านปลาเผากลุ่มเสริมสร้างธุรกิจชุมชนบ้านป่าก่อ ก่อตั้งหลังจากที่เกิดวิกฤตปลาล้นตลาดทำให้ราคาปลาตกต่ำเหลือกิโลละ สิบห้า บาท ในปีพศสองห้าสี่สาม ทำให้ชาวบ้านรวมตัวกันตั้งกลุ่มเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน โดยตั้งร้านปลาเผาขึ้นมา โดยมีสมาชิกในหมู่บ้านเป็นคนร่วมกันก่อตั้ง คิดค้นเมนูเด็ดเพื่อสร้างจุดขายและรายได้ให้กับร้านแห่งนี้จนเป็นสัญลักษณ์อาหารปลานิลของเมืองพานไปในที่สุด นะคะรถปลาก็ได้มาถึงแล้วค่ะ นะคะเป็นปลานิลตัวใหญ่มากเลยค่ะ หนึ่งวันนะคะจะใช้ปลานิลประมาณหนึ่งร้อยกิโลค่ะซึ่งได้มาจาก ชมรมปลาทองนะคะเยอะมากเลยมีปลาสดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ตัว
เป็นปลาสดทุกวันเลยนะคะเพิ่งจับมาจากบ่อเมื่อกี้เลยค่ะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย ค่ะตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ๆด้วย
สามสแกน
เอาแปดโล
อ๋อ กั้งสองโลใช่ไหมคะ สามอันนี้ยี่สิบแปดกิโลนะคะแต่ว่าที่จริงน้ำหนักในกิโลมันสามสิบเอ็ดแต่ว่าต้องหักตะกร้าอีกสามกิโลต่อหนึ่งตะกร้านะคะ แต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำปลานะคะไปที่โรงชำแหละเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเขาชำแหละปลากันยังไงบ้างนะคะ ค่ะ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือคือโฟมา
เองเลยใช่ไหมคะ
ไปรับเอาที่
เสื้อผ้าเปื้อนหมดเลย
ไปรับเอาที่เขามาอีกทีนึง
อ๋อค่ะ
จะมีคนงานเขาลาก ลากแล้วเราก็ไปเอา เอาไซส์ใหญ่วันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนนะวันนี้นะ
คนงานเขาเขาเขา อ๋อวันนี้ใหญ่กว่าทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันใหญ่กว่านี้แต่ไอตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าที่ที่บ่อที่จับวันนี้
อ๋อค่ะ นี่นะคะปลานี่เขาจะมีคนจับอยู่แล้วค่ะลุงนี่นะคะมีหน้าที่ไปรับปลามาแล้วก็เอามาชั่งแล้วก็นำมาที่นี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวป้าเขาจะเลือกปลาค่ะ เลือกเอาตัวใหญ่ๆนะคะแยกไว้ทำเป็นปลาเผานะคะส่วนตัวเล็กๆก็เอาไปทำห่อหมกไส้กรอกแล้วก็อาหารในครัวนะคะ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
นะคะเลือกตัวใหญ่แล้วค่ะเลือกไว้เผานะคะอันนี้ใหญ่มาก ไซส์พิเศษ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดือหาเดือโหโฟโตโซโซดูสาชาขาเราก็ไปจากโกมาลอ
ป้าเขากำลังถอดเกล็ดปลานะคะมันจะมีเครื่องมือนี่ค่ะ เป็นเหมือนที่งัดฝาขวดนะคะแล้วก็ตอกตะปูไปอย่างนี้ แล้วก็เอาไว้ขูด <laughs> นี่ค้อนค่ะค้อนนี่ทุบปลานะคะสงสัยผ่านมันสะหลายสมรภูมิมากเลยนะคะเยินนะคะ นะคะพอทุบเสร็จปุ๊บป้าเขาก็จะมาขูดขูด ป้าทุบ
อ้าวผู้สหายมาแล
ทุบแล้วก็ขูด้
ว
ค่ะ เดี๋ยวลองนะคะ ง่ายมากเลยนะคะง่ายกว่าช้อนมากเลยค่ะ นี่คือขอดเสร็จแล้ว
เขาเก็บตัว
เสร็จแล้ว ลงน้ำ พอขอดเกล็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำปลามาอาบน้ำเลยนะคะ นวลเลยค่ะ พร้อมที่จะไปผ่าท้องไส้ขี้ออกแล้วนะคะ
อย่าอย่ามาผิด
นี่ค่ะ เต็มเลย
โออยู่คาโกโก โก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 ฟ้าคือคือโฟมากะโต
นี่นะคะ อันนี้ของส่วนปลาเผานะคะ จะไม่ขอดเกล็ดค่ะ คือว่าทุบหัวแล้วก็เอามาผ่าท้องนะคะ ไส้ขี้แต่ว่าป้าเขาจะถูเอามีดนะคะ ถูถูถูเกล็ดตรงท้องนิดนึงนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการผ่าค่ะนะคะ ออกมาเต็มเลยไส้ แล้วก็มาตรงนี้ รอการนี่นะคะ ยัดตะไคร้แล้วก็ใบเตยค่ะ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
เดียกะโตเดียกะโต
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
เนี่ยนะคะพอออกมาจากท้องปลามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไส้แล้วก็ตับไตแล้วก็มีดี พอได้นะคะ ป้าเขาจะแยกเอาดีนี่ลูกดึงๆนี้นะคะ ดีปลาเอาไปไว้ทำลาบแยกกองกับขี้มันนะคะ ก็จะเอาไปทำ เออเอาไปให้เป็ดที่เลี้ยงไว้กินอีกทีนึงค่ะ มีประโยชน์ทุกอย่างจริง
ไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ทิ้งสักอย่างเลยนะคะ แล้วก็เอาแยกอย่างนี้ จับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็แยกนะคะ
ไม่ได้แบ่งไปดีแล้ว
ดีแตก แยกอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ใส่ถ้วยไว้อย่างนี้ก็แยกนะคะ เนี่ยค่ะ หมดนี่เลย ทุกตัวเลย นี่นะคะ เป็นการล้างปลาที่จะนำไปเผานะคะ โดยป้าจะล้างล้างตรงเหงือกนะคะ ล้างเหงือกแล้วก็ปากให้สะอาดนะคะ แล้วก็ล้างท้องให้สะอาดจนขาวเลยนะคะ ไม่ให้มีคราบเลือดเลยนะคะ ให้สะอาดสุดๆ แล้วก็รีดรีดตรงช่วงนี้นะคะ เอาเมือกมันออกอะค่ะ ชอบหยอก
น้องตลกกับมวนอะไรนะ
นี่นะคะ ป้าเขาจะทุบตะไคร้
อ่า
ช่วยป้าทุบ
อ่าตอนนี้ตอนนี้เริ่มแล้วนะ
เริ่มยัดปลา
เริ่มยัดท้องท้องปลาแล้ว แมวจะตายแล้วยัดท้องแล้วเด้อ
ตะไคร้ให้แบนๆแล้วก็แตกจนกลิ่นหอมน้ำตะไคร้นี่ออกมาเลยนะคะ แล้วก็ไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีใบเตยนี่นะคะ ใบเตยตัดเป็นม่องๆนี้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เนี่ยค่ะเยอะแยะมากมายเลย โดยที่ป้าเขาจะนำตะไคร้นะคะ ตะไคร้ใส่ปากปลาม้วนๆนะคะ แล้วก็ยัดใส่ปากปลากันกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ส่วนท้องนะคะ ส่วนท้องจะใช้ใบเตยกับใบมะกรูดนะคะ เนี่ยค่ะ ยัดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ เป็นปลาปลาอ้าปากเนี่ยค่ะ อ้าท้อง
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
ทำไมต้องใช้ตะไคร้ต้องเป็นใบเตยต้องเป็นใบมะกรูดเป็นผักอย่างอื่นนี่ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ถ้าพูดถึงถ้าถ้าเขาจัดอย่างก็พักอย่างก็
อย่าลองดูหน่อยเหรอ
เอ๊ะอย่างก็ ใบโหระพายัดท้องก็ได้
เนี่ย
อ๋อใบโหระพา
แต่มันบ่ค่อยมีเออยัดถ้าใบโหระพายัดท้องมันมันจะได้หอมมันหน่อยเพราะมันเขียนใบยานี้มันมี
เนี่ยเอากันเนี่ยนี่
อ๋อค่ะ
มันน่าแรง
ค่ะป้าบอกว่านะคะถ้า เป็นอย่างอื่นไม่ได้ค่ะต้องเป็นต้องเป็นสามอย่างนี้นะคะเพื่อความหอมของปลาแต่ว่ายังมีผักอีกชนิดคือใบโหระพานะคะซึ่งสามารถเอานำมายัดท้องแทนใบมะกรูดกับใบเตยได้นะคะแต่ว่าที่นี่มัน
ยัดท้องตัว อืมมันเสียบมันหายาก
หายากค่ะคือว่ามันมีน้อยคือว่าปลูกปลูกแล้วมันไม่ค่อยดกอะค่ะไม่เหมือนพวกใบเตยใบมะกรูดตะไคร้ซึ่งหาง่ายกว่าค่ะแล้วก็ถูกกว่านะคะ
เออมันบ่ค่อยมี อืมมันมีเยอะเออเออ แต่ตัวนั้นมันหายาก
ค่ะแต่ว่าโหระพาหายากป้าเลยใช้สามวัตถุดิบหลักนี่นะคะในการยัดท้องปลาค่ะส่วนผสมนะคะก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใบเตยเท่านี้ก็จะได้กลิ่นออกมาหอมๆจากตัวปลาแล้วค่ะ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดือหาเดือโฮโฟโตโซโซนูสาชาขาเราก็ไปจากโกมาลองโอโออยู่คาโกโก โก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 ฟ้าคือ
นะคะปลาที่เราล้าง ที่เราล้างมาแล้วอุ้ยหัวแข็งทื่อเลยนี่นะคะล้างปลาเสร็จแล้วนะคะก็มา ฟันหัวทิ้งนะคะแยกเป็นหัวไส้ขี้นะคะแล้วก็จะแยกเป็นส่วนดีปลานะคะนี่ค่ะ ดีปลานะคะจะเอาไปไว้ใส่ลาบเนื้อนะคะตามปกติทั่วไปแล้วก็จะแยกไส้ค่ะ ไส้นะคะจะเอาไปไว้ให้เป็ดกินอีกทีนะคะมีประโยชน์ทุกส่วนเลยแล้วหัวปลานี่ไปทำอะไรคะ
เราเอาไปย่างขายเหมือนกันนะ
เอาไปย่างนะคะแล้วก็อาจจะใส่ในต้มหัวปลาแล้วก็ต้มยำปลา นี่นะคะปลาพอเหลือแค่ตัวนี้นะคะลุงก็จะมาทำการชำแหละนะคะชำแหละเอาเนื้อ
ป่ามาจับไงสักว่าแล้วป้ายอม
เอาเนื้อออก
จะว่าแล้ว
จากก้างนะคะเนี่ยค่ะ
ป่ามาไหวมันพูดแต่
ชำนาญในการชำแหละมากนะคะมีดมีดที่ใช้ชำแหละนะคะก็จะเป็นมีดเล่มบางๆอย่างนี้นะคะบางมากเลยค่ะ
ไหนใครเว้ย ไหน
นะคะก้างอันนี้ไม่ใช่ทิ้งเลยนะคะยังมีประโยชน์คือเราสามารถนำเอาไปนึ่งได้อีกรอบนึงนะคะ ค่ะ
ดึงเก็บกินเอาไปเป่งปุ๋ยแล้วมันอยู่ไหน
ส่วนส่วน ค่ะ
กลางมันอ่ะ
ก้างนะคะเอาไปนึ่งแล้วก็กระดูกกระดูกก็ยังใช้ได้อีกนะคะเอาไปทำปุ๋ยคือว่าไม่เหลือสักนิดเลยค่ะทุกส่วนของตัวปลานี่นะคะใช้ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะมีประโยชน์จริงๆปลานิล ถ้าจะเป็นการล้างปลาก่อนที่จะไปทำไส้อั่วนะคะพอได้ปลาแผ่นๆมาอย่างนี้นะคะเอาก้างออกหมดเรียบร้อยแล้วแต่จะเหลือสีดำตรงหนังท้องปลานี่นะคะป้าก็จะเอามาล้างแล้วก็ ถูถูถูอย่างนี้นะคะ ให้หนังท้องตรงนี้ขาวสีดำสะอาดหมดจดนะคะ ถึงจะเอาไปทำไส้อั่วได้
ออกไปภาวนาหน่อย
นี่ล้างล้าง
ขาวแล้ว
ขาวแล้วขาวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปทำไส้อั่วได้ค่ะ
เดี๋ยวจะพกหนังอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเอาหนังออกอีก
เดี๋ยวขั้นต่อไปเอาหนังออกใช่ไหมคะ นี่นะคะ พอล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วป้าเขาก็จะพับครึ่งนี้นะคะ แล้วก็ผ่าช่วงท้องนี่ออกช่วงท้องนี่จะไม่เอาไปทำห่อหมกนะคะ แต่ป้าเขาจะเอาไว้ไปต้มแซ่บปลานะคะ ช่วงท้องเสร็จแล้วก็ เฉือน ให้เหลือแต่หนังนี้นะคะ แยกหนังกับเนื้อนะคะ เสร็จแล้วก็ ตัดตรงที่เป็นส่วนก้างนะคะ ที่เป็นก้างเล็กๆตรงสันนี่นะคะ ตัดออกแยกอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าจะได้เนื้อนี่จะได้ไม่ต้องมีก้างเลยนะคะ ได้เป็นหนัง หนังนี้นะคะ ป้าเขาบอกว่าเอาไปคลุกเกลือนะคะ แล้วก็ตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอาไปทอดกรอบนะคะ เป็นหนังปลานิลทอดกรอบ อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ เหมือนหนังกบทอดกรอบแล้วก็แคบหมูเนี่ยค่ะ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดือหาเดือโฮโฟโตโซโซนูสาชาขาเราก็ไปจากโกมาลองโอโออยู่คาโกโก โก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 ฟ้าคือคือโฟมา
ช่วงกบเข้าครัว ค่ะเราก็มาถึงช่วงกบเข้าครัวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปหาไปดูนะคะว่านอกเหนือจากทำไส้กรอกแล้วนะคะ แล้วก็ห่อหมกแล้วแม่ครัวเขามี เมนูอาหารอะไรกันอีกบ้างเดี๋ยวเข้าไปตามไปดูในครัวกันเลยค่ะ ป้าก่อนที่เขาป้าจะนำปลามาปั่นนะคะ แล้วก็เอาลงมานี่ป้าจะเตรียมส่วนผสมไว้ก่อนนะคะ คือมีมันหมูอ่อนนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะตะไคร้ปั่นนะคะ แล้วก็ขมิ้นปั่นแล้วก็ใบมะกรูดซอยบางๆนะคะ นี่นะคะ เตรียมคลุกไว้ก่อนรอในกะละมังนะคะ แล้วก็ป้าจะนำปลามาบดตามไปที่หลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการบดปลาของป้านะคะ นี่นะคะปลานะคะบดออกมาแล้วก็จะได้เป็นเนื้อปลาละเอียดนะคะ โดยเอาปลานะคะใส่เครื่องบดอย่างนี้ แล้วเครื่องบดก็จะปั่นเนื้อปลาให้ออกมาเป็นละเอียดเนื้อนวลๆอย่างนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ พอป้าปั่นได้เนื้อปลาละเอียดอย่างนี้แล้วป้าเขาก็จะเอานำมาคลุกเคล้าให้ มันหมูอ่อนนะคะ กับเนื้อปลาแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเข้ากันนะคะ ก่อนที่จะนำมาปั่นอีกรอบเพื่อที่จะยัดไส้ค่ะ ให้เป็นไส้กรอกยาวๆนะคะ ป้าต้องใช้กำลังมากเลยในการ ขยำขยำ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดือหาเดือโฮโฟโตโซโซนูสาชาขาเราก็ไปจากโกมาลองโอโออยู่คาโกโก โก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 ฟ้าคือคือโฟมากะโตทะเคียทะโกโดคโยคโยอาลามาพามาตีหัวโกโกตีให้มาสโลและอโกมาโม มาโมมาโมมาโม โฟโตโฟโตโซโซโกกะโดคโยคโยโคกะโดคโยคโย โมโกโมโกโมโก โมโกโมโกโมโกสายโพชูโรอายิโนโมโตเบือกีแกป่าแกหมูแกโนจึงมาจากโกคโยคโย จากโกมาก็เมื่อออลาปัวแค่ปัวขาหน้ามือเปโลโกเทวดาหรือโกผีตาโปขายาวตาโต ปลาตัวก็เหมือนคาโค คาโคคาโคคาโค ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียก็โตเดียก็โต ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียก็โตเดียก็โต ฟ้าคือคือโฟโตโลมาโคโดโคปาก็หาจาตะโกผู้โคเมื่อฟ้ากีพิซาตาโตเรา
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางร้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ได้มอบความรู้ให้กับพวกเรา ทำให้เรารู้ว่านะคะปลานิลหนึ่งตัวนะคะไม่ได้สามารถทำไปเผาอย่างเดียวนะคะสามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายประเภทมากค่ะเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบให้ค่ะช่วยกันรับหน่อยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คาโคคาโค ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียก็โตเดียก็โต ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียก็โตเดียก็โต ฟ้าคือคือโฟโตโลมาโคโดโคปาก็หาจาตะโกผู้โคเมื่อฟ้ากีพิซาตาโตลอกีโมโอโอโออลอดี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  กีมาทาคีโก โอโอ โอโอ